สวัสดีครับวันนี้ พบกับเม้งคอนหวันครับเราจะ
สวัสดีครับผม
พาเพื่อนๆมาซื้อของที่ตลาดนัด
งานโอท็อปครับที่บรรพตพิสัย
งานโอท็อป ธีรชัย
ใช่ครับ
ก็ นี่ครับวันนี้เราก็อยู่กับแมนคอนหวันครับ ที่ตลาดโอท็อป วันนี้เราก็จะมาซื้อ
วันนี้เขาจะมารีวิวร้านมะพร้าว318
นี่ครับชื่อร้านมะพร้าวน้ำหอม ตอนนี้เราก็อยู่ตลาดนัดธีรชัยตลาดมะพร้าวโอท็อปครับ ร้อนมาก เรามาแวะซื้อน้ำมะพร้าวร้านนี้ก่อนว่าเป็นไง นี่ครับเทน้ำอันนี้น้ำอย่างเนี่ย น้ำมะพร้าวหมดเทเลย มะพร้าวนมสดครับเทลงไป ต่อด้วยน้ำแข็ง2 แก้ว ก็ปั่น ก็มีคนเพิ่ม
รีวิวร้านรีวิวแม่ค้าด้วยนะครับ
แล้วก็มีนี่ครับ
แม่ค้านั่ง
วุ้น20
บอยกลับบ้านแล้วเหรอ
นี่ครับ 2 แก้ว
ตักมาเนี่ยไปทางแม่เข้ามาแล้ว นี่จะห้าแม่เขาตรงนั้น
ต่อไปปิดฝาใครจ่ายตังค์วะ
เข้าใจกันได้
จ่ายเลย แล้วก็วุ้น2 อัน
ครับวุ้น เป็นไงรีวิวหน่อย
นี่ครับลอง
แล้วก็ขี่ทันควัน
น้ำมะพร้าวนมสด
แก้วจากบ้านไหม
จาก
แก้วละ 25แก้วละ25งั้นเอามา3เลยเป็น100
นครสวรรค์ รสชาติอร่อยหวานข้น ไปกันที่บ้านบ๊ายบาย
ดูมะพร้าวกับแม่ค้าครับ
เนี่ย
กลมๆคล้าย
ครับเราได้น้ำมะพร้าวมารสชาติโอเคไปมาพบกันโอกาสหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube และ TikTok เม้งคอนหวันด้วยบาย
กดกระดิ่งด้วย